สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมวันนี้อยู่รายการโรงเรียนชีวิตนะครับผมนี่กับคุณตาวิเชียร
แล้วต่อไปจะเป็นโรงเรียนชีวิตเลย
ครับนี่คุณตาวิเชียร
ให้กากปลา
นี่ตากำลังใส่กากปาล์มนะครับ
เนี่ยมันกินดีไหมเนี่ยก่อนเลี้ยงกากปลานี่ตาไม่ค่อยมีกระตัง
ครับ
ตาก็เลยหยุดแล้วก็เอาไปเลี้ยงปล่อยทุ่งนะวัวมันถูกอ่ะ
ครับ
เริ่มใหม่เนี่ยมันผอมนี่ค่อยค่อยดูอีกสักเดือนหนึ่งอ่ะ
ครับผม ครับ
แล้วมาถ่ายใหม่เราก็ฉีกซองอ่ะเนาะ
ครับ
อืม
ฉีกซองกินดีมีชัย
มันมันมีมันมีรอยรอยก็ให้ฉีกอยู่แล้วเนี่ย
รอยประ
นี่ เราก็เปิดซองอย่างนี้
ครับ วืบ
ก่อนจะให้วัวกินน่ะเนาะ
ครับ
เราก็เอาขวดมาอย่างนี้เนาะ
ครับ
เราก็เติมไป
อืม
ใส่น้ำครึ่งขวดก่อน
ครับ
อืม นี่ทำนี่
อ่า
นี่มันอยู่งี้เนาะ
ครับ
อืมหมดแล้ว
อันนี้คือการทำหัวเชื้อ
นี่นี่นี่จะทำขวดหนึ่งโคกหนึ่งจุดห้าเนาะ
ครับ
เราก็เขย่าขวดอย่างนี้เนาะ
ครับผม
นี่เขย่าแล้วพอมันแตกหน่อยๆอย่างนี้เนาะ
ครับ
เราก็เติมน้ำให้เต็มขวดอ่ะ
อืม เติมน้ำให้เต็มขวด
เติมอย่างนี้เนาะ
วันนี้คุณตาสาธิตได้ดูเลย
นี่นี่นี่เติมแล้วก็ปิดฝาเนาะ
ครับ
แล้วก็เขย่าเขย่า
ครับ
แล้วก็นอนขวดอย่างนี้แหละนอนขวดเพราะมันจะมีก้อนนี่
ครับผม
ถ้าเราไม่นอนนี่นี่นี่เห็นไหมมันมันขึ้นบนอ่ะเห็นไหม
อืม ครับครับ
เราต้องนอนอย่างน้อยจะครึ่งวัน
ครึ่งวัน
ไม่งั้นจะทำตอนเย็นก็ให้กินเช้า
ครับ อืม
สมมุติว่าน้ำขนาดนี้เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าเราจะให้มันบัวกินอ่ะพอเราได้หัวเชื้อแล้วอ่ะ
ครับผม
นี่เราก็เติมไปสักแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้สมมุติว่าได้ที่แล้วนะครับ คุณตาเทสาธิตนะครับ
ได้ที่แล้ว อ๋อเนี่ยเติมไปแค่เนี้ย
ครับ
เอออันอันนี้ตาเราไว้คืน
<laughs>
ทำให้ดู
ทำให้ดูเฉยๆนี่
เออดีทีนี้เราก็ตั้งไว้เนี่ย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 
โอเค ครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากคือคุณตาแบบเป็นคนสบายๆอยู่แล้วนะครับอ่าแบบนี้
อ้าว ก็ก็ก็เวลาใส่น้ำเต็มถังนี้เราก็มาเติมแบบตาเมื่อกี้นี่แหละถ้าทำช่วงนี้อันนี้กี่โมงแล้วล่ะ
เที่ยงครับ
เย็นเย็นน่ะมันถึงจะละลายหมด
ครับ
แต่จะตั้งนะตั้งมันขึ้นมาจุกคอ
ก็ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงครับละลายครับ
ครับนั่นแหละละลายก็ไม่รู้แหละทำมันละลายแล้วเราก็
ใส่ได้
ใส่ได้ขวดนี้ก็เพิ่มน้ำได้เป็นสองร้อยลิตรอ่ะ
ครับผม
เราก็เติมให้กินไปเรื่อย
คือหัวเชื้อนี้เอาไปขายได้สองร้อยลิตร
ๆนะ
ครับผม
นั่นแหละ
ประมาณนี้
มานี้ใส่กินแล้ววัวมันกินดี
ครับผม
มันชอบกินฟางกินอาหารดีอ่ะอ้วนนี่จากแม่ผอมๆนี่
ครับ
ตาไม่ได้ให้
ครับ
ไอ้ตาไอ้เอาไปไว้ฝูงอ่ะ
ครับ
นี่ตาเอากลับมา
ครับผม
แล้วดูมัน ลองให้กินไอ้เนี่ย
เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าวัวนี้ไปอยู่ในฝูงมานะครับมันผอมมากนะครับผมอ่า
อ่า ครับ นี่ดู
เดี๋ยวคอยดูอนาคต
ไม่นี่เดือนคอยดูหนึ่งเดือนนี่จากผอมขนาดนี้นะ
อ่า ครับผมรอดูได้เลย
ครับ
อันนี้คุณตาสงสารเลยใช่ไหมแล้วเอากลับมา
สงสาร แม่มันสวยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็ดูตอนมันสวยกับตอนนี้มันมันผิดกันขนาดไหน
อ่า ได้ครับ
จากจากวัวห้าหมื่นไอ้จากหมื่นเดียวอ่ะ เนี่ยตัวนี้ถ้ามันอ้วนเหมือนสมัยก่อนก็ห้าหกหมื่นนะ
ผมเชื่อเพราะมีคนเคยมาให้ราคาสมัยก่อนเท่าไหร่นะตาตัวเนี้ย
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้านะครับ
ตอนมันเล็กๆลูกทีวาย
ตอนเล็กๆครับ เป็นลูก ซี วาย นะครับตอนนั้นอ้วนตุมุตุมิเลย
อ้วนสวย
ครับผมช่วงที่ราคาวัวดีๆนะครับ
นี่ นี่นี่ตอนนี้คอยดูมันอ้วนเด้อ
ครับ
ก็งานแต่ตอนนั้นมันไม่มีเขาตามไม่ได้ทำเขา
เอาไปปล่อยทุ่งนี่คือผอมลงผอมลงเลย
เอาก็วัวพวกวัวเนี่ยมันปล่อยไม่ได้
ครับ
มันต้องดูแลก็เลยตาเอากลับมา
ครับ
อ่ะ
รอติดตามนะครับผม
ก็อีกหนึ่งเดือน
อ่าครับ
นี่จากตัวนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวคอยดูอีกหนึ่งเดือน
อยู่โรงเรียนชีวิตนะครับผมกับคุณตาวิเชียร
ครับนี่ ทำเห็ด
นี่ทำเห็ดแบบจริงจังแล้วรอบนี้
<coughs> อันนี้อันนี้ตัดใหญ่แล้วครับ
ครับผม
ตัดเมื่อวาน
อยากให้คุณตาพูดถึงรอบที่แล้วเป็นไงบ้าง
รอบที่แล้วมันเอาฟางทำมันไม่เกิด
ครับผม
นี่ต้องเอากลางมัน
ครับ
นี่ดูตัดใหญ่เลยดูใยมันเดินสิขนาด
เดี๋ยวให้ดูครับ
ตัดแล้วมันยังเดิน
อ่า
ปกติมันตัดแล้วมันจะออกเห็ดแล้วนี่ตัดเมื่อคืน
อันนี้คือสูตรแบบดั้งเดิมตาแล้วใช่ไหม
ครับนี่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 ดูดูใยมันขึ้นเดี๋ยวนู่น
โอ้ครับ
นั่น ไอ้ขาวๆนั่นไม่ใช่เห็ดหรอกมันเป็นยิบซ้ำ
น่า ครับผม
เนี่ยพอถ่ายอากาศแล้วพออันนี้ยุบเห็ดมันก็จะขึ้นบนก้อนนี้แหละ
อืม
แต่นี่ทำในคอกวัวมันอาจจะเค็มไปมันจะขึ้นในดินว่าดูไอมันขึ้นมาแล้วนี่
ครับผม
นี่ แล้วถ่ายอากาศเราก็ทำอย่างนี้นี่นี่นี่รอบที่แล้วเอาฟางทำ
ครับผม
แต่ตาก็เคยทำแล้วสมัยก่อนฟางมันไม่เกิด
อืม
แต่จะทำไอ้เนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมันเกิดแน่ๆแหละ
ครับผม
เนี่ยถ่ายอากาศเราก็ต้องเปิดอย่างนี้
อาชีพนี่แหละคืออาชีพสร้างตัวของคุณตานะครับ
นี่นี่ตรงนี้ถ่ายอากาศก็ดูมันร้อนนี่เห็นไหม
ไหนครับ โอ้ตาโทษโทษโทษ
ตกไม่เป็นไรเรือล่วงได้
ครับ
นี่ต้องเปิดตรงนี้
โอ้อากาศร้อนมากครับ
ก็ร้อนเลยแหละอืมนี่
ครับผมอันนี้คือที่ถ่ายอากาศ
ที่พอทำไม่ถ่ายเห็ดมันมันไม่เกิด
อ๋อ
เดี๋ยวตายวงเก็บเอา
เดี๋ยวคุณตาเก็บของก่อนผมทำตกเมื่อกี้นะครับ <laughs> เออ
ตกไว้ตรงนี้ จะต้องไปเก็บของนี้
นี่วัวก็ให้กินแบบนี้แหละครับผม
นี่วันน่ะแค่นี้ก็พอแต่มันก็กินฟาง
ครับ
เดี๋ยวอ๋อได้ตัวทำบล็อกมันบล็อกมันอยู่นู่น
อืม
เดี๋ยวจะทำอีกแล้วนี่
อธิบายตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตา
นี่กลางมันที่ตาไปเอามาเนี่ยแล้วมาก็มามาหมักกองอ่ะ
หมักกอง
เอาน้ำรดทำบล็อกกระดานน่ะ
บล็อกกระดาน
แปะข้างแล้วก็ใส่บล็อกเนี่ยเห็นไหมตาทำเป็นก้อนๆน่ะ
ก็คือทำให้มันเป็นเหลี่ยม
ก็บล็อกสองอัน
ๆครับ
แล้วก็เอากระดานแปะข้าง
ครับแบบนั้นเลย
กากเปียกกับกากดิน
กากเปียกกับกากดิน
มาสมกัน
มาผสมกัน
อันนี้อันนี้คือกากเปียก
ครับ
อืม
อันนี้คือกากเปียก
อืม
อ๋อผสมกันเลย
กากเปียกทำไมเราไม่เอาแต่กากเปียกหรอกากเปียกอย่างเดียวมัน มันแฉะไป
ปริมาณคือสำคัญไหมตาหรือว่ายังไงก็ได้
ก็ยังไงก็ได้ให้มันมาจ้ะ
ครับ
อืม นี่
นี่คุณตาเขี่ยให้ดูเลย
วัวก็กินเป็นนี่
ครับ
นี่เอามาให้วัวก็ได้นี่ก็ดูดิตาโยนให้วัว
ครับ
นี่นี่ก็ดูนะนี่วัวก็
เดี๋ยวคุณตาเอาให้วัวกิน ให้วัวกินได้ด้วยครับผม
ได้นู่น
นี่ หลังจากที่ผสมแล้วทำไงต่อครับตา
ต้มแล้วก็ไว้หนึ่งคืน
ไว้หนึ่งคืน
สองคืนก็ได้
ครับ
แล้วก็ตักไปใส่ในบล็อกนั่นแหละ
อันนี้เพิ่งทำใหม่นะครับผม
นี่ทำแล้วตัดใยได้แล้วเนี่ย
วันนี้จะตัดใยแล้ว
นี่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 บล็อกนี่ไอ้ขาวๆเนี่ยไม่ใช่เห็ดนะมันเป็นยิบซ้ำ
ครับ ครับ
ตาโรยนี่เชื้อเห็ดมันเดินแล้วเห็นไหม
ครับผม
นั่นดูมันเดิน
อันนี้คือการทำบล็อกนะครับผม
นี่ปูนขาวโรยพื้นก่อน เอออย่างนี้เนาะเห็นไหม
อ่า เราทำบล็อกแบบนี้นะครับ
นี่
ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยาก อันนี้ปตาก้อนบล็อก
นี่
อ๋อ นี่ไง นี่ก้อนบล็อกครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่ทำเห็ดรอบที่แล้วนะครับ อืมใส่ฟาง
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ใส่ไอ้นั้นทิ้งแล้วมันหมดชุดแล้ว
ครับ ตาสาธิตให้ดูเลยวันนี้
เอาอันนี้ใส่อย่างนี้เนาะ
ครับ
นี่ แล้วก็ เอาใส่อันนั้นอันหนึ่ง
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ก็จะเอาอีกตัวหนึ่งใส่ตรงนี้
เออแล้วก็เทตรงนี้
อ๋อ แล้วก็เทตรงนี้
เอาพอเทอย่างนี้ยกขึ้นก็เป็นก้อนแล้ว
ครับผม แล้วก็สลับมานี่
แล้วก็ยกอันนี้ใส่นู่นทำเรื่อยๆอืม
ไปเรื่อยๆ อ่า พอเห็นภาพไหมครับผม ตามนี้ ขั้นตอนนี้ก็คือหลังจากเตรียมดินมาใช่ไหมตา หนึ่งวันหรือสามวันก็ได้
ก็เตรียมกัก สามวันก็ได้แล้วมาเอากระดานแตะแล้วก็ทำบล็อกเทตรงนี้เอาบล็อกใส่นี่อันหนึ่ง
เห็นมีปูนขาวด้วยตาทำยังไง
ก็โรยพื้นไง
อ๋อ โรยพื้นก่อนเลย
ก่อนแรกเอาปูนขาวมาโรย
อ๋อ ครับ
โรยพื้นเสร็จแล้วก็ทำบล็อกเสร็จ
ครับ
ไอ้ตอน ตอนจะโรยเชื้อตาก็โรยยิบซ้ำข้างบนโรยบนหน่อย
ครับผม
แล้วก็ไอ้นั่น เป็นอาหารเสริมของเห็ดนะนะ
ครับ
รำอ่อน
รำอ่อน
แค่นั้นแหละ
แค่นี้เลย
ก็รดแล้วก็โรยเชื้อไป
ครับผม
เนี่ยเชื้อมันก็เดินแล้วนี่ไอ้ขาวๆเนี่ยเชื้อเห็ดแหละ
หลังจากที่ทำบล็อกนะครับผม
อืมนี่บล็อกก็ใส่ตรงนี้ไง
ครับ
แล้วก็เทตรงนี้
คือหลังจากที่เตรียมดินก็มาทำบล็อกโรยปูนก่อน
โรยปูนขาว
โรยปูนขาวก่อนแล้วก็ทำบล็อกนะครับผม
อืม ครับ
อ่า
อันนี้ อาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มเกิดดอกเห็ดแล้วเนี่ย
ครับผม
วันนี้ตาก็จะตัดใหญ่แล้วนี่ก่อนจะใส่เชื้อก็ใส่รำรำกับยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ ก่อนจะใส่เชื้อก็ใส่รำกับยิบซ้ำก่อน
โรยหน่อยๆโรยไม่ใช่เยอะโรยแล้วก็ใส่เชื้อไปก็รดน้ำ
โรยหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะ รดน้ำชุ่มไหมตา
พอรดให้เปียกอ่ะ
รดให้เปียก
ถ้าไม่เปียกเปียกมากก็ไม่ได้
ครับผม
พอดีอ่ะ
แล้วก็ปิดไว้แบบนี้
ปิดไว้
กี่วันครับตา
ปิดไว้สามวัน
สามวัน
เนี่ยสามวัน
แล้วก็ตัดใยใช่ไหมตา
อืม
อ่า
สามวันก็เราก็ตัดตัดโรยตัดใยไปไอ้นู้นอ่ะ
ครับ
อืมเนี่ยทำทำโครงเนี่ย วิธีทำอ่ะ
อันนี้คือการทำโครงก็แบบนี้
โครงแบบนี้ไม้ไผ่ง่ายๆนี่
ง่ายๆ ไม้ไผ่
อันนี้
อ่า
มันที่มันไม่เกิดคือฟาง
ครับ
ถ้ามันเป็นกากมันทั้งหมดมันเกิดแต่ก็ได้สิบโล
ครับ
เออมันได้ไม่เยอะ
ได้ไม่เยอะ
อืมแต่เดี๋ยวลองดูในดินเนี่ย
ครับ
มันจะได้เยอะหรือได้น้อยตาก็ไม่แต่ก่อนก็ได้เยอะนะ
หลังจากที่ตัดใหญ่แล้วทำไงต่อครับตา
ตัดใหญ่แล้วก็ปิดแล้วก็ถ่ายอากาศมั้งอีกสามวันมันก็สองวันมันก็เกิดเม็ดแฟบแล้วเม็ดแฟบลูกเห็ดอ่ะ
ครับ
เจ็ดแปดวันก็เก็บได้แล้ว
แค่นี้เลย
แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเกิดก็ค่อยดู
หลังจากเกิดเราดูแลยังไงต่อตา
ก็ต้องถ่ายอากาศให้มันด้วย
ถ่ายอากาศให้มันด้วย
นู่นเหมือนแบบตาทำเมื่อกี้
อ๋อ แบบเมื่อกี้เลยใช่ไหมตา
แต่ใช้เชื้อแรงมันมัวแต่เดินขาวเห็นไหม
ครับ
นั่นตัดแล้วมันใหญ่ยังเดิน
ครับผม
ขาวชั่ว
อ่า ขาวจั๊วะ นี่นะใช้ของอยู่ในบ้าน
ตอนเนี้ย เดี๋ยวว่าเนี่ยตาจะลื้อฟางตรงนี้ออกตรงเนี้ย
ครับ
ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งยกไปแปะทางนู้นอ่ะ
ครับ
แล้วก็จะทำช่อไอ้ทำไอ้นี่ทำก้อนใหม่ ตาก็ไม่มีคนคนเดียว
นี่
ไม่ต้องไปจ้างเขาหรอก
อืม
เราทำเองเกิดมั่งไม่เกิดมั่งก็ไม่ต้องกลัว
อืม
แต่แต่ก่อนมันเกิด
ครับ
ไอ้เกิดไม่เกิดนะมันอยู่ที่เชื้อ
อืม
ไอ้เชื้อไม่ดีมันก็ไม่เกิด
ครับ
เชื้อแก่เชื้ออ่อน
ครับ
นึกอย่างไอ้สองก้อนเมื่อกี้มันเริ่มแก่แล้วมันออกน้ำหมักแล้ว
อืม
เรามัวแต่ยุ่งนะ
ทั้งหมดนี้ขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับตา ถ้ามันเกิด
ถ้ามันเกิดร่องหนึ่งยี่สิบโล สามสิบโลได้ถ้ามันเกิดนะ
อืม
แต่มันของมันไม่แน่นอนอ่ะ
ของมันไม่แน่นอน
เราต้องไม่รู้ว่ามันจะเกิดไม่เกิดแต่ก็ทำเคยทำมันต้องเกิดสิ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมจบขั้นตอนนะครับนี่
ปกติเขาใช้ฟางถ้าตากแดดอ่ะ
ปกติใช้ฟาง
เอาก็เอาฟางคุมไง
ครับผม
อันนี้มันเรามีโรงเรือน
อืม
แต่ปกติโรงเรือนนี่มันต้องทำชั้น
ครับ
อันนี้ตายมักง่ายอ่ะ
อืม
ทำอ่ะก็ตาเห็นมันดินมันมีว่างแล้วอ่ะ
ตาก็พูดตรงๆเลย ครับ
เนี่ยตาทำในฟางทดลองดูถ้ามันเกิดเราจะได้ไม่ต้องไปหากากมันไง
อืม
ทีนี้ฟางมันไม่เกิดหรอก
ครับผม
ไอ้ตอนทำตาทำสมัยก่อนก็ต้องใช้ฟาง
ครับ
ใช้กากมัน
ครับ
นี่ตาเห็นฟางมันมีเหลือเยอะ อันนี้วันก่อนได้แค่สิบกิโลเอง
ครับตอนที่ทำชุดแรกคือตาแบบทำไม่ได้ถูกตามทฤษฎีตัวเองเมื่อก่อนนะครับ
ปกติ ปกติมันต้องได้เยอะร่องหนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบโลเนี่ย
ครับ
ร่องร่องหนึ่งนะ
อืม อันนี้ก็ถือว่าเสร็จพิธีแล้วนะครับผม
วันนี้ก็เดี๋ยวรออีกเจ็ดแปดวันก็ได้เก็บแล้ว
ได้เก็บแล้วอ่าเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ถ้ามันเกิดนะ ไอ้คน
ขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยขอบคุณคุณตาด้วยครับ